สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำกล่องไปตู้ไปรษณีย์นะฮะ ด้วยกระปุก ขวดโหลพลาสติกนะฮะ อันนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วนะฮะ อุปกรณ์เราจะมีขวดโหล แล้วก็คัตเตอร์ คีม แล้วก็ลวดนะฮะ มา มาดูกัน ไปกันลูก ก่อนอื่นเราจะมาทำช่องรับ จดหมายนะครับ ตรงนี้นะฮะ ใช้คัตเตอร์กรีดเลยนะฮะ ทาง ทำช่องใส่ เอกสารแล้วก็ซองจดหมายนะฮะ ให้สอดแบบ ง่ายนะ แล้วก็ อย่าทำให้กว้างมากนะฮะ เดี๋ยว เวลาคนตกจะสาดลงไปนะฮะ อ่า เราได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ ห้าเหลี่ยมกัน ต่อไปเราจะมาเจาะรูไว้สำหรับแขวนนะฮะ ให้กะเอานะฮะว่าจะเอา แล้วก็ตัดลวดนะฮะความยาวเท่ากับที่จุดที่เราจะไปมัดนะครับ สองเส้นนะฮะเราเจาะรูไว้สี่รูนะครับ ก็จะร้อยลวด จะได้ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ ไปเราไปยึดกันนะฮะก็คือ ตรงหน้าประตูหน้าบ้านนะฮะตรงตรงที่เรา ไม่ค่อยได้เปิดนะ จับให้มันสวย ดึงให้แน่น ก็ปิดฝาได้เลยครับ เวลาล้วงมาเปิดฝา